เสียงเชียร์ล้นหลามเหมือนเดิมนะฮะยิ่งดึกยิ่งมันนะรู้สึก
ใช่ฮะ
อากาศจะร้อนเล็กน้อยครับไม่เป็นไรนะฮะ อยู่ๆกันไปนะเพราะร้อนกันทุกคน
วันนี้ผม
เรามีน้ำเย็นๆขายนะฮะ
วันนี้ผมยังไม่เห็นอีกแนวหนึ่งเลย
แนวไหนอ๋อเขาเข้าใจแล้วแต่ดูตามรายชื่อมันน่าจะมาดึกๆนะฮะ
ผมว่ากำลังจะมาแล้วล่ะ
อ๋อกำลังจะมาด้วยนะครับผม
อ่ากำลังจะมาแล้ว
ก็ต้องรอดูรอติดตามกันต่อไปนะฮะ
อ่ารับรองว่าชาวมันจะพอชอบแน่นอน
ใช่นะครับผม
ชื่นชอบแน่นอน
มีทุกปีแล้วครับผมหลากหลายแนวอย่างที่บอกนะครับเราเปิดรับทุกแนวนะครับไม่ เขาเรียกอะไรครับไม่ได้ปิดกั้นใช่ครับผม
ปิดกั้น
พรุ่งนี้ก็เหมือนกันนะเราก็ไม่ได้ปิดกั้นเหมือนกันนะครับโอ้โหพรุ่งนี้ผมว่า
พรุ่งนี้ผมว่าเดือดเดือด
ผมว่ามอนิเตอร์ผมได้พังอีกแน่เลยพังทุกปีเลยข้างหน้าเวทีเนี่ย
มันต้องมีมันต้องมีท่าเนี้ยท่าเนี้ยท่าเนี้ยท่าท่าเหยียบ
โอ้เออเตือนบอกไว้ก่อนนะครับเหยียบมอนิเตอร์ผมตัดสิบคะแนนเลยนะฮะ
โอ้ตัดสิบเลยเหรอ
เพราะของพวกนี้มันมีครูหมดนะครับผมเราทำบงทำบุญนะฮะเราเอาเจอหมดนะฮะใช่นะฮะเราทำขอบปูนหนาๆเนี่ยเอาไว้ให้เหยียบแล้วนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่แน่อาจจะเอาตะกร้าผักมาให้เหยียบก็ได้นะจะได้ดูสูงหน่อยนะฮะ
โอ้ผมขอโทษครับ ครับครับ อ๋อ อ่าโอเคโอเค
สำหรับคนที่ชอบเหยียบนะเยอะอยู่ด้วยนะครับ
มันจะมีเหยียบบ้างมียืน
มีเหยียบมีโดดไอ้พวกนี้เหมือนกันไอ้พวกเหวี่ยงไม้เนี่ยผมโคตรเบื่อเลย
ยืน เวียงเวียง
จะเหวี่ยงไปทำไมจะ โอ้โหแทบร้องไม้ตัวละแปดพันปิวไปนู่นเลยโอ้โห
อ๋อ
ไม้เราไม่ใช่ถูกๆนะครับตัวละแปดเก้าพันโยนแบบ
ก็
โอ้โห ไอ้เห็นอย่างนี้มันจริงๆนะคนซื้อมาแพงนะแต่มาใช้มาหลายสิบปีมันเลยสภาพมัน
อ๋อโอเคโอเค
โอเคนะเข้าใจกันนะฮะ
ก็ราคาก็อาจจะลดไปหน่อย
ใช่ครับผม
เหลือประมาณสิบบาท
โอ้โหคุยซะสิบบาทก็ใช้งานได้นะครับไม่เป็นไรนะ
ล้อเล่น ไม่เรายังดีอยู่
ซาวครับผมใช่นะครับผม อย่าลืมนะฮะตลาดนัดก็เริ่มมาตั้งแล้วแต่ขายพรุ่งนี้ครับรออดใจรอพรุ่งนี้นะฮะ มากันรวดเร็วทันใจนะครับ
ปลาโป่งมีแน่นอนปลาโป่ง
ปาโปนะยังไม่มานะแต่ยังมีแน่นอนนะครับไม่ต้องกลัวนะครับต้องเรื่องตุ๊กตา
จะหาตุ๊กตามาให้กับนักร้องศิลปินเราปลาโป่งแล้วก็เอามาให้ซะ
ใช่นะครับผม ใช่นะครับผมโอ้โหคุ้มไหมเนี่ย
อ่า เอาก็ปลาดอกละร้อยสิพี่
โอ้
ดอกแบบ
ดอกละร้อยเลย
เออดอกละร้อยอ่ะปลาทีเดียวแล้วได้
เราทำเราทำพูดเลย
วุฒก็เสียตังค์ไง
ผมเห็นนะมีนะ ไม่ตื่นเต้นจัดเพื่อนผมเลย
วุฒก็เสียตังค์ไง
โอ้ ล่วงตรงนั้นนะข้างหน้า โอ้โอเคนะครับผมก็พร้อมแล้วนะครับผมก็ขอมอบเวทีนี้ครับให้กับวงเพลินไปเลย
โอเค
ก็สวัสดีคณะกรรมการและพี่น้องทุกท่านนะครับที่มาร่วมเชียร์วันนี้นะครับ ก่อนอื่นเราก็ขอแนะนำตัวก่อนนะครับ ทางขวามือของผมนะครับ ชื่อนนท์ครับ มือกีตาร์ทางซ้ายมือของผมชื่อเบียร์นะครับ นักร้องหญิงผมชื่อ
ชื่อหงค่ะ
ส่วนตัวผมชื่อบอลนะครับ ก็ก็ไม่เป็นการเสียเวลาครับ เราก็มาเริ่มฟังเพลงแรกของวงเราเลยครับ มองไปไกลที่ดวงดาวสุดขอบฟ้าไกล อยากจะไปไปให้ถึงครึ่งทางแสงเธอ ดวงดาราเหมือนไม่มีวันจะพบเจอ อยากให้เธอส่องแสงลงมาพื้นดิน
มองจันทราเมื่อเวลา กลัวทุกคราว นั้นคือก้อนหิน กลัวดวงดาวไม่ทอดแสงลงกระทบดิน และก้อนหิน อย่างฉันคงไม่สวยงาม
อยากให้ดาวดวงนั้นรู้ว่า เมื่อดาราส่องแสงฉันดูสดใส
อยากให้ดาวดวงนั้นเข้าใจ ขาดเธอไป ตัวฉันคงหมดสิ้นกัน
อยากให้ความทรงจำ
เธอเจอกันไหน ช่วยทอแสงประกายทุกครั้ง ก็เพียงความอบอุ่นจากเธอไม่นาน จะต่อเติมความสำคัญฉันได้
มองจันทราเมื่อเวลามันกลบแสงดาว กลัวทุกคราวเพราะว่าฉันนั้นคือก้อนหิน กลัวดวงดาวไม่ทอแสงลงกระทบดิน และก้อนหิน อย่างฉันคงไม่สวยงาม
อยากให้ดา วดวงนั้นรู้ว่า เมื่อดาราส่องแสงฉันดูสดใส
อยากให้ดาวดวงนั้นเข้าใจ
ขาด
จะไป ตัวฉันคงหมดสิ้น
อยากให้ความทรงจำที่เธอให้ไว้
กัน
ช่วยทอแสงประกายทุกวัน ขอเพียงความอบอุ่นจากเธอไม่นานจะต่อเติมความสำคัญฉันได้ อยากให้ความทรงจำที่เธอให้ไว้ ช่วยทอแสงประกายทุกวัน เพราะเพียงความอบอุ่นจากเธอไม่นานจะต่อเติมความสำคัญฉันได้ ก็ขอบคุณสำหรับเสียงตบมือนะครับ ขอบคุณจริงๆครับ ก็ ก็ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ก็ ฟังเพลงที่สองของวงพวกเราเลยครับ ทะเลสีดำ ไม่มีแสงไฟ มองไม่เห็นทาง เธอกลัวหรือไม่
ได้ยินเสียงเธอ จะกลัวอะไร จับมือฉันไว้ ฉันก็อบอุ่นหัวใจ
เธออาจเหน็บหนาวทุกคราวที่เจอคลื่นลม
ก็ห่มใจฉันด้วยความอบอุ่นของเธอ
อาจมองไม่เห็นเส้นของขอบฟ้าไกล
ยังมีแสงของดาวจะคอยนำทางให้เราก้าวไป
เธอแน่ใจ
ฉันแน่ใจ
ทะเลสีดำ
ไม่นานก็เช้า
ค่ำคืนเหน็บหนา ว
จับมือฉันไว้
ทะเลสีด
ไม่ต้องหวั่นไหว
ำจะทำเช่นไร
กอดฉันไว้เธอ
ทะเลสีดำ ทำให้ฉันกลัว อาจทำให้เธอ นั้นต้องลำบาก
ไม่เห็นเป็นไร อย่าไปคิดมาก มันคงไม่ยาก เพียงเธอจับมือฉัน
เธออาจเหน็บหนาวทุกคราวที่เจอคลื่นลม
ก็อุ่นใจฉันด้วยความอบอุ่นของเธอ
อาจมองไม่เห็นเส้นของขอบฟ้าไกล
ยังมีแสงดวงไกลจะคอยนำทางให้เราก้าวไป
เธอแน่ใจ
ฉันแน่ใจ
ทะเลสีด
ไม่นานก็ช้า
ำค่ำคืนเหน็บหนาว
จับมือฉันไว้
ทะเลสีดำ
ไม่ต้องหวั่นไหว
จะทำเช่นไร
กอด
ฉันไว้
เธอ
ขอบคุณค่ะ